ตอนนี้นะคะเป็นก็เข้ามาอยู่ภายในเต็นท์มองโกเลียนะคะ ในนี้แล้วก็เขาจะมีพิธีต้อนรับด้วยอาหารของชาวท้องถิ่น เป็นแป้งนะคะแล้วก็คือจะมีสนมีต้นสนด้วยค่ะ นี่เนาะ ผ่านเทศกาล ไหว้บ๊ะจ่างก็ต้องมีนี่แตงเน่ง บ๊ะจ่างนะคะ มาแบบร้อนๆเลยบ๊ะจ่างของที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นไส้อะไรนะ บ๊ะจ่าง จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า นี่ หอม หอมใบบ๊ะจ่างมากเลยอะมาแบบยังร้อนๆอยู่เลยค่ะนี่ ไส้ นะดู จะเป็นไส้นี้ค่ะ ไส้ถั่วแดงกวนค่ะน่าทานไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นซูโหยฉานนะคะ แบบเค็มๆมันๆค่ะ มาที่ราบสูงขาดไม่ได้ก็คือจะต้องกินเนื้อสัตว์ค่ะ เป็นอาหารจานหลักนะคะ ก็คือจะเป็น ปิ้งย่างนะคะก็จะมี อันนี้จะเป็น เจียวกวาค่ะ แล้วก็จะมีถูโต้นะคะ มันฝรั่งทอด แล้วก็ จะมีเนื้อนะคะน่าจะบอกว่าดีขึ้น พริกมาล่า